อ้าวสวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมหนุ่มเดอะปิ๊งนะครับผมนะครับวันนี้ก็มาพบกันในบรรยากาศยามเช้าของวันอาทิตย์นะครับผมนะครับที่สำคัญ ที่สุดเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็อยากจะมาย้ำเตือนแล้วก็ประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับผม เกี่ยวกับเรื่องของการใช้ชีวิตเนาะ นะฮะทุกวันนี้นะครับพวกขโมยขโจรนะครับผมมันไม่ค่อย ได้เข้าไปตามบ้านหรือไปลักเล็กขโมยน้อยแล้วนะครับเพราะว่าพวกเรานะครับมีการป้องกันรั้วรอบขอบชิดกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับผมแต่ทุกวันนี้นะครับ อาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ สื่อสังคมออนไลน์ต่างๆนะครับ พวกมิจฉาชีพทุกวันนี้นะครับ ขณะที่เราอยู่ที่บ้านนะครับผม เขาหรือมันเนี่ยนะครับก็จะสามารถเข้าไปในการที่จะล่อลวงหลอกลวงนะครับโดยใช้ความอะไรรู้ไหมครับ ความโลภหรือว่าความกลัวนะครับผมในการที่จะเข้าไปในสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆนะครับสำหรับพี่น้องประชาชนทุกท่านเลยนะครับผมที่เห็นสื่อสังคมออนไลน์นะครับแล้วก็ โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของการหลอกลวงต้มตุ๋นแก๊งคอลเซ็นเตอร์อะไรต่างๆนะครับผมนะฮะที่เข้าไปหลอกในสื่อ นะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram นะฮะหรือว่าจะเป็นระบบ LINE นะครับหรือแพ็กเกจต่างๆพวกเว็บไซต์การพนันอะไรต่างๆนะครับยังไงก็ฝากพี่น้องประชาชนกันด้วยนะครับผม โดยเฉพาะเรื่องของ การมีสติครับผมว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วนะครับผม การมีสตินะครับจะทำให้เราได้ มีการยับยั้งชั่งใจแล้วก็ มีการเขาเรียกว่าอะไรนะครับทำให้เรามีสติแล้วก็มีการคิดวิเคราะห์แยกแยะนะครับผมและที่สำคัญที่สุด ก็อย่าลืมครับปรึกษาคนที่อยู่ข้างๆนะครับผมหรือบุคคลที่ท่านไว้ใจก่อนนะครับเพราะว่าทุกวันนี้นะครับเงินทองอะไรต่างๆพอดีมันอยู่ในระบบมือถือเนาะจะโอนจะจ่ายจะอะไรก็แล้วแต่มันสะดวกไปหมดนะครับผมนะฮะยังไงก็ฝากพี่น้องประชาชนกันไว้ด้วยนะครับผมและที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผมเรื่องของสุขภาพนะครับก็เป็นสิ่งที่สำคัญเนาะยังไงก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับผมนะฮะ วันนี้นะครับ เงินทองนะครับ ถึงมีเยอะแยะมากมายนะครับแต่ถ้าสุขภาพร่างกายท่านไม่ดีนะครับเงินทองนั้นก็ต้องเอาไป รักษาหรือว่าอะไรกันทั้งหมดนะครับยังไงก็ฝาก กันไว้ด้วยนะครับขอให้ท่านโชคดีนะครับมีความสุขมากๆเลยนะครับผมสวัสดีครับ